มินพีชญาพร้อมแต่งแล้ว ทาเล็บสวยรอสวมแหวนเห็นหนุ่มเคแอบปรึกษาเพื่อน เพราะดีกรีความหวานมากขึ้นเรื่อยๆเลยมีแต่คนเชียร์นางเอกสาวมินพีชญาวัฒนามนตรีกับหวานใจเคเควิน ตีรวัฒนานนท์มีข่าวดีได้แล้วหลังก่อนหน้านี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการฝ่ายชายหอบดอกไม้ช่อใหญ่มอบให้สาวมินสุดโรแมนติก พร้อมควงคู่เที่ยวต่างประเทศสุดสวีทเจอมินมาร่วมงานฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเดลินิวส์ที่สยามพารากอนเลยรีบถามทันทีว่า จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ข่าวดีเหรอมีข่าวดีทุกวันนะยิ้มก็ใกล้วันเกิดมินแล้วอาจจะมีของขวัญหรือเปล่าคุกเข่าขอแต่งไม่รู้เหมือนกันไม่อยากคาดหวังกลัวผิดหวังแล้ววันเกิดอยากได้อะไรจริงๆยิ่งโตก็ยิ่งไม่ค่อยอยากได้อะไรมันเรียบง่ายไปหมดแล้วได้มาหมดแล้วรู้สึกแค่อยากมีความสุขเรียบง่ายอยากเจอเพื่อนกินข้าวกับครอบครัวงานโอเคชีวิตโอเคก็เหลือเรื่องเดียวยิ้มชงเก่งรอไหมมินว่าอาจจะรอเคลียร์งานมากกว่าช่วงนี้เขาก็ยุ่งยุ่งด้วยถ้าถามความพร้อมในทุกๆด้านยกเว้นเรื่องงานน่าจะพร้อมนะคะแต่ถ้าตารางเวลางานก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่ ถ้าแต่งงานและทำงานไปด้วยล่ะอาจจะยากอยู่นะได้คุยไหมว่าเมื่อไหร่จะบอกให้ทุกคนรู้ก็ถ้าเขาขอเมื่อไหร่ก็จะประกาศเลยยิ้มเขายังไม่ขอเราก็มีทาเล็บอยู่บ้างนะหัวเราะ แปลว่าเริ่มมีสัญญาณแล้วมินว่าก็เริ่มค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครอบครัวก็เริ่มถามถามแล้ว ถ้าเขาคุกเข่าขอแต่งเราจับโป๊ะได้ไหมอุ๊ยก็อาจจะรู้หรือเปล่าแต่เขาไม่มีความลอกแลกเขาเป็นคนเดียวที่เซอร์ไพรส์มินได้เคยมีเหตุการณ์ที่จับไม่ได้อยู่ สองถึงสาม ครั้ง แต่บางครั้งก็จับได้เซอร์ไพรส์มีโมเมนต์เขาไปคุยกับพ่อแม่เราไหมคือตอนนี้เขาเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับที่บ้านมินเขาประชุมกันตลอดเวลาที่มินถ่ายละครเขาก็คุยกันได้ตลอดค่ะเรามัวแต่อยู่ในกองวันนี้ออกงานก็เพิ่งมาจากกองถ่ายต้องพยายามสวยทุกวันไหมเราต้องสวยทุกวันอยู่แล้วแต่มินบอกเขาว่าถ้าจะเซอร์ไพรส์ส่งเพื่อนมาแต่งตัวให้ด้วยนะหัวเราะเขาไม่เคยแอบคุยกับพ่อแม่แต่เขาแอบคุยกับเพื่อนสนิทมินมีครั้งหนึ่งไปทานอาหารร้านญี่ปุ่นมินขอตัวไปเข้าห้องน้ำพอกลับเข้ามาทุกคนก็มีพิรุธทุกคนก็ทำหน้าเลิ่กลั่กเพื่อนสนิทมินเลิ่กลั่กมากโป๊ะสุดๆแต่มินก็ไม่ได้ถามนะแต่คิดว่าเขาคงคุยอะไรกันสักอย่างพอคาดคั้นเพื่อนก็บอกว่าอย่ายุ่งหัวเราะ มันก็มีอยู่เรื่องเดียวที่เขาไม่อยากให้เรารู้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเราก็พร้อมยื่นนิ้วเลยนิ้วนางยังว่างอยู่หัวเราะ แหวนเพชรต้องกี่ไม่เป็นไรค่ะอะไรก็ได้ที่เขาให้จากใจที่เหลือซื้อเองได้มินเป็นคนไม่ยึดติดกับอะไรเลยนึกถึงฝรั่งที่เขาให้แหวนเกลี้ยงเกลี้ยงกันแล้วมันน่ารักหรือว่าเอาดอกไม้มาทำอะไรที่เป็นสีแปลกๆได้หมดเลยขอแค่มาจากเขายิ้มเขาหวานเป็นพิเศษไหมช่วงนี้ตั้งแต่สัมภาษณ์กับสื่อไปครั้งก่อนดีกรีก็ขึ้นเลยหวานตัดขาเลยมินว่าเขาอาจจะรู้สึกเปิดเผยมากขึ้นด้วย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังเกรงเกรงเขาให้เกียรติ เพราะมินเป็นที่รู้จักแต่ตอนนี้เขารู้ว่ามินเองก็ค่อนข้างเปิดไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีผูกเชือกรองเท้าให้กลางพารากอนยิ้มเขินเรายังบอกเลยว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เขาชินกับการหวานออกสื่อเขาเป็นสุภาพบุรุษมาตลอดตั้งแต่เป็นเพื่อนกันสิบกว่าปีแล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสได้ทำทำไม่ได้ตอนนี้อะไรที่ไม่กล้า ก็อาจจะกล้าแต่ก่อนมันมีเส้นของการเป็นเพื่อนแล้วทำไม่ได้ตอนนี้ทำได้ตอนนี้ก็หวานเต็มร้อยวันที่สัมภาษณ์วันนั้นพี่ๆนักข่าวก็น่ารักกับเขามากมินก็ดีใจที่ทุกคนชอบเขาก็เลยรู้สึกว่าสนุกกลายเป็นว่าชอบพี่ๆสื่อส่วนพี่สื่อก็บอกว่าไม่ตายไหมงานคู่ก็รับได้ได้ดันเข้าวงการเลยไหมสัมภาษณ์คู่ก็พอพอ